ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สาวคลอดลูกบนรถกู้ภัย คนแห่ซื้อเลขทะเบียน สาวท้องแก่สุดอั้น คลอดลูกบนรถกู้ภัย คนแห่ซื้อเลขทะเบียน เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา กู้ภัยฮุก 31 นครราชสีมา ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ มีหญิงสาวปวดท้องคลอด อายุ 29 ปี ชาวลาว ซึ่งขณะทำงานที่โรงงาน มีอาการปวดท้องจะคลอดลูกกระทันหัน ระหว่างทาง นางสาวดวงเกตได้คลอดลูกออกมาก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล ทีมกู้ภัยจึงได้จอดรถที่ศูนย์ปฏิบัติการ เพื่อให้การช่วยเหลือทำคลอดเบื้องต้นก่อน งานนี้ทำโลกออนไลน์แห่ถามเลขทะเบียนรถคันดังกล่าว ซึ่งหมายเลขรถกู้ภัย ได้แก่ นหนูคอควาย 8048 นครราชสีมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ